ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน ตอนที่ ห้าพันสองร้อยสามสิบห้าถึงห้าพันสองร้อยสามสิบหก เมื่อได้ยินความรู้สึกของหลินว่าเหนือซุนจื้อตงก็จำอะไรบางอย่างได้ และพูดว่า คุณหนู ฉันรู้สึกว่าหัวหน้าคนปัจจุบันของตระกูลอิโตะเป็นผู้หญิงด้วย และมีอายุใกล้เคียงกันกับซูจือหยู ซึ่งเธอมีนามว่าอิโตะนานาโกะ อะไรนะ หัวหน้าตระกูลอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นเป็นผู้หญิงด้วยเหรอ หลินว่าเหนือในตอนนี้อดไม่ได้ที่จะพูดด้วยความตกใจว่า มันน่าจะมีอะไรผิดปกติใช่ไหม มันเป็นไปได้อย่างไรที่สาวๆอายุ ยี่สิบ ต้นๆต้องรับผิดชอบเป็นหัวหน้าตระกูลใหญ่ระดับประเทศอย่างงานเหรอ หรือว่าเธอมีเรื่องเกี่ยวข้องกับเย่เฉินด้วย หรือเปล่า ซุนจื้อตงกล่าวว่า โอ้ใช่ คุณหนูขอให้ตรวจสอบบันทึกการจากไปของเย่เฉิน และฉันพบว่าเขาใช้เวลาอยู่ในญี่ปุ่นเมื่อปีที่แล้ว และหลังจากที่เขาไปญี่ปุ่น อิโตะ นานาโกะเข้ารับตำแหน่งหัวหน้าครอบครัว ตั้งแต่นั้นมาพ่อของคุณอิโตะนานาโกะเขาก็เกษียณอายุราชการในการปกครองตระกูลอันดับหนึ่งอย่างตระกูลอิโตะที่มีพลังอำนาจสูงสุดในญี่ปุ่น และแผ่ขยายมาสู่จีนแผ่นดินใหญ่ในบางส่วนโดยปล่อยให้ลูกสาวรับผิดชอบทั้งหมด ซุนจื้อตงกล่าวเสริมว่า ฉันจำได้ว่าโตเกียวเมืองหลวงกำลังตกอยู่ในความโกลาหลในเวลานั้น และลูกชาย และลูกสาวของซูโชดาวเจ้านายของตระกูลซูต่างก็ถูกลักพาตัวโดยครอบครัวชาวญี่ปุ่น โชคดีที่ทั้งสองหนีไปได้ และตระกูลซูก็ส่งนักฆ่าไปกวาดล้างครอบครัวของผู้กระทำผิดคนนั้น เพื่อแก้แค้นให้กับหลานชาย และหลานสาวของตระกูลซู เรื่องนี้มันช่างน่าสนใจเกินไปแล้วในตอนนี้ หลินว่าเหนือพูดขึ้นพร้อมหัวเราะตราบใดที่เย่เฉินไปถึงสถานที่นั้น มีบางอย่างเกิดขึ้นถ้าฉันพูดถูกว่าซูจืออยู่ตกอยู่ในอันตรายในญี่ปุ่น เธออาจจะได้รับการช่วยเหลือจากเย่เฉิน นั่นอาจคือเหตุผลที่เย่เฉินช่วย สิ่งที่เย่เฉินต้องการอาจไม่ใช่เพราะตระกูลซูยกที่ดิน และชดใช้ให้แก่เขา แต่อาจเป็นเพราะตระกูลซูก้มลงกราบ และยอมจำนนต่อเขา พูดอย่างนั้น หลินว่าเหนือกล่าวเสริมว่า ยังมีตระกูลอิโตะอีก ที่อาจจะเป็นไปได้ว่าการที่พวกเขาอยู่รอดในสถานการณ์โกลาหลในครั้งนั้นเพราะเย่เฉินช่วยพวกเขาเอาไว้ได้ และทำให้ตระกูลอิโตะแข็งแกร่ง และขึ้นอันดับหนึ่ง ยึดครองอำนาจเบ็ดเสร็จในโตเกียว และญี่ปุ่นทั้งหมด บางทีอิโตะอาจจะเป็นคู่หูของเย่เฉินอีกด้วยก็เป็นได้ ด้วยครอบครัวอิโตะทั้งหมดอยู่ในมือของเธอ หากเย่เฉินต้องการ เขาก็สามารถเทมันออกมาได้ตลอดเวลา ซุนจื้อตงยิ้มเล็กน้อยในเวลานี้ คุณหนูคุณอาจจะประเมินสูงเกินไปกับเย่เฉินคนนี้ คุณไม่สามารถแน่ใจได้ว่าถ้ามีอะไรเกี่ยวข้องกับเย่เฉินก็ต้องเป็นเย่เฉินที่อยู่เบื้องหลังใช่ไหม หลินว่าเนอยิ้มเล็กน้อย และถามเขาเป็นการตอบแทนว่าเย่เฉินมีความสามารถอย่างเห็นได้ชัด แต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้เกี่ยวกับการดำรงอยู่ของเขา แม้แต่ภรรยาและแม่ภรรยาของเขาที่อาศัยอยู่กับเขาทุกวัน ไม่รู้ตัวตน และความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขา คุณรู้ไหมว่าทำไม เพราะเขามีมุมขี้ขลาดใช่ไหม ซุนชื่อตงถามด้วยความสับสนว่า คุณหนู คุณรู้ได้อย่างไรว่าภรรยาและแม่สามีของเขาไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเย่เฉิน หลินว่าเนอยิ้ม และถามเขาว่า เพราะก่อนหน้านี้ ฉันเจอแม่ภรรยาของเขาไปที่วัดเพื่อขอพร คุณรู้ไหมว่าความปรารถนาของเขาคืออะไร ซุนชื่อตงพูดอย่างว่างเปล่าว่า ฉัน เออ ฉันไม่รู้ หลินว่าเหนือกล่าวว่า แม่ภรรยาของเขาได้ขึ้นไปขอพรต่อพระพุทธเจ้า ว่าขอให้เธอสามารถทำเงินได้มากมายด้วยการขายสินค้าออนไลน์ คุณคิดว่าสิ่งที่เธอขอเธอจะทำเงินได้เท่าไหร่จากการขายสินค้าออนไลน์เหล่านั้น หนึ่งร้อย ล้านต่อปี หรือ หนึ่งพัน ล้านต่อปีล่ะ ฉันกลัวว่าดอกเบี้ยทรัพย์สินของเย่เฉินที่ถูกโยนเข้าไปในธนาคารนั้นมากกว่าสิ่งที่แม่ภรรยาเขาขอซะอีก แม่ภรรยาของเขาสายตาสั้นมาก คุณคิดว่าเธอจะรู้หรือไม่ว่าฐานะของเย่เฉินคืออะไร ซุนชื่อตงอุทานว่า นี่ นี่มันไม่สมจริงเกินไปแล้ว คนที่อยู่ด้วยกันทั้งวันพวกเขาจะไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเย่เฉินได้อย่างไร หลินว่าเหนือพูดอย่างเฉยเมยว่า จริงๆแล้วพวกเขาทำผิดพลาดเช่นเดียวกับคุณ ซุนชื่อตงกำลังงงอยู่กับสิ่งที่หลินว่าเหนือพูดว่าเขาผิดพลาด ฉันผิดพลาดอะไรครับคุณหนู ฉันหวังว่าคุณหนูพูดให้ฉันเข้าใจชัดเจน หลินว่าเหนือพูดอย่างจริงจังว่า การที่โดยสัญชาตญาณคุณไม่อยากคิดว่าเย่เฉินแข็งแกร่ง คุณคิดเสมอว่าเขาไม่สามารถมีพลังขนาดนั้นได้ คุณคิดว่าเขาไม่สามารถชนะวังว่านหลง และตระกูลซูได้ และคุณยังคิดว่าชีวิต และความตายของตระกูลซู ตระกูลอิโตะ และครอบครัวชาวญี่ปุ่นเหล่านั้นไม่สามารถอยู่ในมือของเขาได้ และสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เหล่านั้น ไม่สามารถทำได้ด้วยมือของเขาเอง ตัวตนที่แท้จริง และแม้ว่าคุณจะใช้เวลากับเขา ฉันเกรงว่าคุณจะไม่ได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของเขาอย่างแน่นอน คุณคิดว่าสิ่งที่ฉันพูดถูกต้องไหม หลินว่าเหอพูดขึ้นอีกครั้ง ฉันได้เห็นความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเย่เฉิน และฉันรู้ว่าความแข็งแกร่งของเขามีน้ำหนักเท่าไหร่ ดังนั้นในใจของฉัน ฉันยินดีที่จะคิดว่าเขาแข็งแกร่งที่สุด ฉันอยากเชื่อโดยสัญชาตญาณว่ามันต้องเป็นการกระทำของเย่เฉิน ซุนชื่อตงไตร่ตรองอยู่ครู่หนึ่งพยักหน้าเบาๆ และพูดว่าสิ่งที่คุณหนูพูดเป็นความจริงมาก ฉันได้รับอิทธิพลจากการรับรู้อัตนัยของฉันที่จะมีอิทธิพลต่อการตัดสินวัตถุประสงค์ของฉัน ถ้าฉันเชื่ออัตนัยว่าสิ่งที่เป็นเท็จความคิดเชิงตรรกะวัตถุประสงค์ของฉันจะยอมรับความถูกต้องของการรับรู้อัตนัยของฉัน และฉันจะไม่รำคาญที่จะแก้ไขข้อผิดพลาดของฉัน หลินว่าเหนือพยักหน้า และพูดอย่างจริงจังว่าภรรยาและแม่ภรรยาของเย่เฉินอาศัยอยู่กับเขาตลอดทั้งวัน ซึ่งนั่นเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะหาเบาะแสได้ แต่เมื่อพวกเขาเชื่อว่าเย่เฉินจะไม่มีความสามารถขนาดนั้น หรือว่าเย่เฉินเป็นเพียงเด็กกำพร้า และไม่สามารถมีภูมิหลังที่ดีได้ จากนั้นเมื่อพวกเขาพบเบาะแส พวกเขาจะไม่รำคาญที่จะขุดลึกลงไปและคิดเกี่ยวกับมันในกรณีนั้นเย่เฉินจะต้องทำตามการรับรู้ส่วนตัวของพวกเขาและมีเหตุผลอย่างไม่เป็นทางการจากนั้นเขาจะสามารถหลอกพวกเขาได้ทำให้พวกเขาตาสว่างโดยไม่รู้ตัวว่าสิ่งที่พวกเขาคิดมันเป็นเพราะสิ่งนี้จริงๆในเวลานี้ซิ่วหญิงซานที่อยู่ด้านข้างก็ทำท่าจะอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจเย่เฉินคนนี้มีตระกูลเย่และตระกูลอันอยู่ข้างหลังเขาความแข็งแกร่งของเขาเองก็ไม่มีใครเทียบได้หลังจากการต่อสู้บนภูเขาเย่หลิงในครั้งนั้นเข้ายึดตระกูลซูและวังว่านหลงตระกูลซูยังคงมีความแข็งแกร่งต่อไปนอกเหนือจากนี้มีตระกูลอิโตะในญี่ปุ่นแต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังสามารถริเริ่มที่จะแสดงความอ่อนแอของตัวเองเพื่อให้ทุกคนบนโลกเห็นว่าเขาไม่มีอะไรเฉกเช่นคนธรรมดาสามัญทั่วไปซึ่งหมากเกมนี้เขาเดินได้อย่างชาญฉลาดยิ่งนักแม้แต่คนใกล้ตัวเขาที่สุดยังไม่พบเบาะแสใดๆแม้แต่น้อยทำให้ดูเหมือนว่าบุคคลนี้จะไม่ซับซ้อนมากหลินว่าเหนือพูดอย่างเฉยเมยเหตุผลทั้งหมดของเย่เฉินอาจเป็นเพราะว่าตัวละครของเขาในมือข้างหนึ่งในทางกลับกันก็หมายความว่าในขณะนี้ในสายตาของเขาเขายังคงมีศัตรูตัวใหญ่คุณและฉันรู้สึกว่าความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขาแข็งแกร่งมากแล้วแต่ตัวเขาเองรู้สึกว่าเขายังไม่สามารถเปิดเผยความชัดเจนของเขาได้และเขายังคงต้องเดินหมากใต้ดินต่อไปและพยายามเคลื่อนไหวอย่างลับๆเมื่อพูดถึงเรื่องนี้การแสดงออกของหลินว่าเหนือก็ค่อนข้างตื่นเต้นอย่างควบคุมไม่ได้หลินว่าเหนือพูดขึ้นอีกครั้งดูเหมือนว่าเขาพร้อมที่จะมีชีวิตอยู่และตายไปพร้อมกับสมาคมโปชิงที่แตกสลายมานานแล้วตรงนี้เหมือนกับฉันฉันอยากพบกับเขาในวันนี้เพื่อสารภาพทุกอย่างกับเขาแล้วจับมือกับเขาเพื่อจัดการกับสมาคมปัวขิงฮุยซุนชื่อตงกล่าวว่าถ้าคุณต้องการทำเช่นนั้นฉันสามารถติดต่อกับเขาได้และเปิดใจกับเขาดังนั้นฉันคิดว่าเราสามารถให้เย่เฉินพบกับคุณได้หลินว่าเหนือคิดเกี่ยวกับมันและโบกมือของเธอไม่ไม่ใช่ตอนนี้มันยังไม่เหมาะสมที่ฉันจะเจอกับเขาในเวลานี้ทั้งหมดฉันได้ใส่ในการแสดงต่อหน้าเขาฉันไม่ต้องการสหายที่คอยปกป้องฉันตลอดเวลาฉันต้องการทำงานกับเขาบนพื้นฐานของความไว้วางใจซึ่งกันและกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อต่อสู้กับสมาคมโปชิงฮุยเมื่อมาถึงจุดนี้หลินว่าเหนือก็ถอนหายใจยาวและคร่ำครวญว่าฉันตั้งตารอที่จะได้เริ่มเรียนเร็วๆนี้ฉันจะทำความรู้จักกับคลอเดียครั้งแรกในเดือนกันยายนเพื่อพบกับเย่เฉินผ่านคลอเดียอีกครั้งในเดือนตุลาคมจากนั้นฉันสามารถสารภาพตัวตนและที่มาที่แท้จริงของฉันกับเขาทีละขั้นตอนให้เวลาเขาอีกเล็กน้อยในการวิเคราะห์และยอมรับมันจากนั้นเราสามารถจับมือกับเขาได้ในภายหลังเพื่อหารือเกี่ยวกับวิธีจัดการกับสมาคมโปชิงฮุยต่อไปขอบคุณที่ติดตามโปรดติดตามตอนต่อไป